สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับ วันนี้พี่จะมาสรุปอัปเดตสั้นๆ ง่ายๆ กระชับใจความประมาณ สิบ นาทีนะครับ นี่ นี่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อัปเดตที่เปลี่ยนที่เพิ่มเข้ามาใน Map All Star นะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อประมาณเมื่อวานประมาณตอนตีสี่ประมาณตีสี่นะครับตีสามตีสี่นะ อ่ะนี่เลยนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่า กี่โมงของบ้านเรานะ แต่เขาบอกว่าเป็น ช่วง สี่โมงเย็นหรือเปล่า แต่ของเราน่าจะเป็นช่วงตีสี่นะครับ นี่เลย อ่าอย่างแรกนะครับ อัปเดตที่เข้ามาก็จะเป็นเจ้า mission ใหม่ หรือว่าด่านใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูอ่ะ โอเคเรากลับมาแล้วครับ หลังจากที่เน็ตบินไปเมื่อกี้ <laughs> นี่เลยอ่าอย่างแรกนะครับ จะเพิ่มเป็น story ใหม่เข้ามาบวกกับมีที่ขี่ใหม่นะครับ นี่เลยอ่าพี่จะยังไม่พูดถึงหรือว่ารีวิวถึงตัวละครนะครับว่ามีตัวอะไรมาใหม่บ้างอ่ะนี่พี่จะเอาเป็นระบบเกมที่มีมาใหม่นะครับ ก็คือนี่นะครับ ด่านของ Berserk นะครับ ก็คือเป็นด่านที่ เอาเอาไว้สำหรับ ใช้ อีโว ตัวเจ้ากัตนะครับ กัตสี่ดาวนะครับ ไปหกดาวนะอ่ะนี่นะครับ น่าจะเป็น patch แรกๆนะครับ ที่ใช้กัตเอ่อที่ใช้จาก เอ่อที่ใช้สี่ดาว อีโว ไปหกดาวเลยครับ นี่เห็นไหมใช้ทั้งหมดสิบตัวนะครับ นี่เลยนี่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นแอสตาแอสตานะครับ จาก Black Clover นี่นะครับ พี่จะพูดถึงเรื่องตัวละครนิดนึงที่ อีโว จากสามดาวไปห้าดาวนะครับ นี่ พี่ สำหรับเอสตาเนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้ อีโว เท่าไหร่นะครับ ถ้าใครมีเอสตามีแค่ตัวเดียวอย่างพี่เนี่ยนำให้รอตู้เอสตาห้าดาวมาแล้วก็สุ่มดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็เรื่อง ยู ไอ นี่ครับอ่ะอย่างที่เราเห็นนะ พวกฮัทอะไรพวกเนี้ยเนี่ยครับเขาจะทำให้สวยขึ้นอ่ะนี่นะครับเห็นไหมนี่เลย ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบ ยู ไอ เรียบๆเหมือนเอากระดาษมาแปะนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์ Summer นี่นะครับ ตรงนี้นะ อ่าตรงนี้จะเป็นร้านให้เรามาซื้อ อ่าจะมีตัว เอ็กซ์ พี ใช้ สิบห้า โทเค็นแล้วก็จะมีพวกจรวด สองพัน เพชรให้เราซื้อนะครับ อ่าเรื่องกิจกรรมเนี่ยน่าจะมีประมาณยันสิ้นเดือนหรือว่าสิ้นเดือนหน้าน่าจะประมาณสิ้นเดือนหน้านะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าไม่มีลุงแก่ๆมานั่งเนี่ยเราไม่สามารถซื้อได้นะเห็นปะอย่างเนี้ยเห็นปะเขาบอก นี่นะครับเขาบอกโนวันที่ไม่มีใครอยู่ที่นี่นะครับ อาจจะมาอีกครั้งในภายหลังประมาณนี้นะครับ อ่ะเรื่องต่อมานะครับเขาได้แก้บั๊กเรื่องของ เจ้า backstage หรือว่า Blackbeard หรือว่าเจ้าหนวดดำของเราอ่ะนี่นะครับเขาทำให้ เรื่องการ slow เนี่ย เหมือนจะก่อนหน้านี้เหมือนจะมีบั๊กนะครับพี่ไม่แน่ใจว่าบั๊กอะไรนะอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะมีการ buff เจ้า พี่พี่ไม่รู้จักชื่อนะ แต่พี่เห็นตัวละครนะครับ จะเป็นเจ้าไอหัวเหลือง หัวเหลืองใส่แว่นอ่ะนี่นะครับ ที่มันถือปืนข้างหนึ่งอ่ะมันจะมี skill กดละที่เป็น พระเอกจากเรื่องอะไรไม่รู้นะครับ อยู่ในร่างสีดาวไม่รู้พี่มีหรือเปล่านะชึบ พี่จำไม่ได้แล้วว่าพี่ย่อยไปบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ตัวละครพี่เยอะนะครับนี่เห็นไหม เรื่องตัวละครเนี่ยอันนี้นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะเหมือนจะได้ buff มานิดนึงอ่ะเรื่องตัวละครที่อัพมาเนี่ยตอนนี้น่าจะยังออกมาไม่หมดนะครับเพราะว่าที่ออกมาก็จะมีเจ้าอย่างที่ที่พี่บอกไปเลยก็จะเป็นเจ้า แอสตาแล้วก็พวกโจสึเกะแล้วก็จะมีออฟใหม่นะครับอ่ะนี่ ออฟใหม่ นี่ตรงนี้นะครับอ่าจะเป็นออฟของ ซูเปอร์บูหรือว่าเจ้า เจ้ามันบูนี่นะครับนี่ตัวนี้เลย Demon of M นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมอ่าตัวพี่ไม่มีพี่เอาไปย่อยครับพี่ลืมว่าพี่มีแค่ตัวเดียว นี่นะครับแล้วก็จะมีออฟของเวจิโต้ เวจิโต้หรือเวจิโต้เนี่ยนะเห็นไหมนี่นะ อ่าจะเป็นออฟสองออฟนะครับเราจำเป็นต้องมีทั้งสองออฟนะครับถึงจะได้เวจิโต้นะครับนี่เลยนะนี่เห็นไหม ของที่ใช้เนี่ยพี่ว่ามีอันหนึ่งที่มีสองอันที่เราจำเป็นต้องหาซ้ำนะครับก็คือเป็นไอฮอนไอออฟเอ่อ material อะ material ออฟเงินกับออฟทองนี่นะครับเห็นไหม นี่นะ เป็นเห็นไหมใช้ ห้าพัน เหมือนกันนะครับเห็นไหม เอ่อเรื่องออฟเนี่ยถ้าใครมีเพชรพอนะครับแนะนำให้ซื้อไปเลยก็ได้นะครับนี่นะถ้าใครมีเพชรพอเนี่ย ถ้าใครเพชรพอ หกพัน เนี่ยก็ซื้อไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใคร quest damage ตันแล้วก็อย่าเพิ่งไปซื้อนะให้เราเก็บเพชรเนี่ยไปสุ่มตัวที่เราอยากได้ก่อนนะครับเพื่อที่เพื่อเพื่อที่ว่า เวลาเราได้ตัวละครที่เราอยากได้มาเนี่ยมันจะเป็นความสนุกต่อเรามากกว่าที่เราจะไปซื้อตัวมานะครับแล้วก็เรื่องออฟเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าทำยังไงวางยังไงแล้วก็จะได้เป็นเวจิโต้มานะครับบอกเลยว่าเวจิโต้เป็นตัวที่ damage แรงที่สุดสำหรับตัวที่ตีธรรมดาได้อะประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็พี่จะมาสอนผ่านด่าน เอ่อ Berserk อ่ะด่านใหม่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยว เราไปดู comp แล้วก็เข้าไปในเกมดูกันเลยนะครับว่าเราจะเอาตัวอะไรไปบ้างเพื่อที่จะผ่านเจ้า ด่านด่านชื่ออะไรนะเรียเรีย เรียใช่ไหม นี่นะครับอันนี้นะพี่จะสอนผ่านด่านนี้นะครับแล้วก็ step การผ่านด่านไอเนี้ยอันเนี้ยอันด่านสุดท้ายเนี่ยก็สามารถใช้จาก ใช้กับด่านอื่นได้นะอ่ะนี่เลยแล้วก็พี่จะบอกเรื่องนึงก็คือถ้า เราไม่มีหนวดดำเราจะสามารถผ่านได้ถึง เอส เอ โอ อ่ะแต่เราจะไม่สามารถสู้ไอ้ด่าน เอส เอ โอ ได้นะครับตั้งแต่ด่านหนึ่งนะเพราะว่า มันเล่นยากอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องออฟที่พี่จะเอาไปอ่ะ อ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่จะไปเซตตัวละครมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะตัดกลับมาอีกทีหนึ่งโอเคครับ โอเคเราเข้ามาใน map กันแล้วนะครับอ่ะนี่เลยถ้าใครสงสัยว่าทำไมพี่เปิดคลิปแล้วก็ก่อนลงเนี่ยลงดันจัดตัวเนี่ยทำไมเวลพี่ up นะครับเพราะว่าพี่มาแตกอ่ะแพ้นะเพราะว่าพี่วาง เอส พี ที ไปหน่อยนะครับจะวางประมาณตรงนี้นะครับนี่เลยปรับ strong ไว้นะครับตอนแรกเนี่ยพี่วาง S ไปตรงนี้อ่ะตรงนี้นะก็เลยแพ้นะครับเพราะว่า เอตีไม่ทันบอกก็ว่าพี่วาง S น้อยไปหน่อยนะครับอ่ะนี่เลย ที่พี่จะเอามาเล่นหลักในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าโคนันกับเอสนะครับนี่ห้าตัวนี้นะครับหลักมันเอ่อเป็นตัวหลักหมดเลยนะครับเจ้าเอสเนี่ยเราจะเล่นเป็นตัวต้นเกมนะครับ ส่วนตัว late game เนี่ยเราใช้เป็นโคนันนะครับช่วยเคลียร์มอนเพราะว่า เลือดมอนเยอะมากนะครับส่วนเออร์วินเนี่ยยังไงก็สำคัญที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัว buff damage ที่ไม่มีตัวไหนแทนได้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีตัว buff damage ไหนมาแทนนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ แต่พี่ก็ยังหวังนะครับว่าโคมัตสึจะมานะครับ <laughs> นั่นแหละ นี่เลยนะ อ่าแล้วก็ถ้า พูดไงดีก็คือ ถ้า อ่ามอนวิ่งหลุดมาเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปลกปากนะครับก็คือให้เราวางเป็นตัวโคนันเพิ่มไปนะนี่คือพี่จะวางบูมาแล้วก็อัพบูมาหนึ่งขั้นนะครับแล้วก็ลองกันเด้งวางเป็นโคนันเพิ่มนะครับเลย ประมาณนี้นะครับใครอยากปิดสคริปต์เอ่อใครอยากเล่นแบบปิดปิดสคริปต์ก็ได้นะครับเล่นชัวร์นะเผื่อใครอยากผ่านชัวร์นะครับ แต่ว่าเล่น auto skip ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะนี่เลย ช่วงนี้ให้เรารอ skip นะครับรอ skip แล้วก็วางเป็นเจ้าโคนันเพิ่มนะครับเป็นหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ skip แล้วก็วางโคนันเพิ่มเลยครับตรงนี้นะ โอเคประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เว็บนี้พี่จะมาอัพเจ้าเอสเพิ่มนะครับนี่ชิปหนึ่งขั้นนะครับ โอเคพี่ว่า ถ้าไม่อัพเพิ่มเนี่ยมัน ตีเผาไม่น่าทันนะครับบางตัวนะเราบางตัวนะครับ ตีเผาว่าทันนะครับแต่ว่าเราจะต้องมาโฟกัสตรงที่เวลามอนวิ่งหลุดมาเนี่ยคนนั้นอาจจะตีไม่ทันนะครับนี่เลย นี่ถึงจะวางเอสเพิ่มนะ นี่นะครับ โอเค แล้วก็พี่จะรอเงินครบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วก็อัพเป็นบูมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ โอเคอัพไปเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยเจ้าโคนันเคลียร์มอนนะครับก็ วางเป็นเอสตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้แรกๆพี่ว่า พี่ว่าตรงนี้ก็คุ้มนะครับแต่ว่ามันจะไม่คุ้มตรงที่เรายังไม่อัปเกรดขั้นมันนะครับทีนี้เราจะอัปเกรดขั้นเป็นประมาณแค่นี้นะครับ ที่พี่ไม่วางตรงนี้เพราะว่าถ้าเราอัพขั้นไปเนี่ยมันจะอัพขั้นหนึ่งมันจะไม่เพิ่มระยะนะครับเราต้องมาอัพขั้นพันสามซึ่งมันใช้เงินเยอะเกินไปนะครับนี่เลย ระหว่างนี้ก็รอเงินไปเรื่อยนะครับรออัพบูมานะรอเอาเงินอัพบูมานะครับ สำหรับแบบนี้ด่านนี้ก็แนะนำให้เราฟาร์มเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเลือดมอนเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆนะครับขึ้นห้าหกแสนเลยทีเดียวนะครับ อ่าประมาณนี้โหดกว่าไอ้นั่นนะโหดกว่าเจ้าด่านโทริโกะเยอะนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ก็รอฟาร์มเงินไปเรื่อยนะ โอเค เอ่อนี่นะครับมอนเราจะเคลียร์มอนไหวนะนี่ตีแรงนะครับมันเผาแรงไม่ใช่ตีแรงนะ ฝั่งนี้ก็อาจจะวางบูมาเพิ่มหรือว่ารอเงินเด้งสามพันก็ได้นะครับแล้วก็อัพเจ้าบูมาให้ตันไปเลย นี่นะ พี่จะรออัพบูมาให้ตันเลยนะครับ เอ่อ ไหวไหมน่าจะไหวนะครับเลือดพันหนึ่งนะ นี่คือพี่มาลองรอบสองนะครับอ่ะมาลองน่าจะผ่านนะ เอ่อถ้าอันไหนผ่านพี่จะเอาลงแล้วกันอ่ะ <laughs> อันนี้นะครับ ถ้าไหนไม่ผ่านก็ขับข้ามมันไปแล้วกัน โอเคนี่นะครับ พี่จะมาวางเจ้าเอสเพิ่มตรงนี้นะครับ มันไปปลายตรงนี้นะนี่นะครับให้มันตีคุมโค้งนี้นะครับ ปรับสตองไว้เหมือนเดิมอัพหนึ่งขั้นนะครับ โอเคน่าจะช่วยคนนั้นได้เยอะนะครับก็ฟาร์มเงินต่อเลยครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน อ่าพี่ว่าวาง วางตัวนี้สักตัวก็ได้นะครับจะวางตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันให้คุมหัวโค้งนะ หนึ่งขั้นเหมือนกันครับ โอเคอัพคูมาต่อนะครับ โอเคนี่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมอนหลุดมาเนี่ยบางทีเลือดมันเกินพันจะวิ่งหลุดเข้าบ้านก็ได้นะครับก็อาจจะแพ้เลยก็ได้นะ นี่นะครับพอเรามีเงินก็อัพเป็นบูมาเพิ่มเลยนะครับ ถ้าพวกเราได้ยินเสียงจิ้งจกกันก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะจิ้งจกบ้านพี่เยอะนะครับ <laughs> มันจะร้องตอนที่พี่ทำคลิปนั่นแหละ ที่ว่าวางบูมาเพิ่มน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า ตอน skip wave น่าจะเงินไม่พอที่จะอัพเจ้าบูมาตัวนี้ตันนะครับ อืม โอเค เอ่อ โอเคตังค์ที่ไม่พอนะครับ บูมาตัวนี้ตันไปเลยนะครับ เมื่อกี้พี่นึกว่าตังค์จะพออัพตัวนี้นะ แล้วก็พี่จะอัพเป็น S เพิ่มอีกหนึ่งขั้นนะครับนี่เลย เอ่อวางข้างหลังก็ได้นะ S ตรงเนี้ยเห็นไหมถ้าเราวางข้างหน้าตรงเนี้ยมันจะคุมตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรามาเยื่อนมาตรงเนี้ย มันจะคุมตรงนี้นะครับการมอนหลุดได้ดีกว่านะ นี่เลย นี่ก็ปล่อยเคมอนไปนะครับอ่ะนี่ นี่นะครับ เอสเผาแรงนะครับ หกพันหก นี่เอาไปคูณห้านะครับ เดี๋ยวนะ มันจะไม่ตีตัวแรกๆนะครับ โอเคอัพคูมาไปก่อนนะครับ นี่ พอตัวนี้ก็อัพเอสให้ตันไปเลยก็ได้นะครับชึบ อัพปรับ strong เอ่อปรับ first ไม่ใช่ strong นะครับ ชึบโอเคปรับ strong ต่อนะครับ แล้วก็เงินพี่จะเอาอัพบูมาตันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนตัวจะหลุดโอเคอัพสักสองขั้นครับ อ่ะโอเคตีทันเมื่อกี้พี่นึกว่าหลุดละ เอ่อ ถึงแล้วสิ น่าจะทันอยู่นะครับพี่อัพเจ้า คนนั้นไปแล้วอ่ะหลุดเข้าบ้านไปนะครับ เอ่อมอนหลุดเข้าบ้านนี่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเราจะไม่ได้ตังค์นะครับอ่ะนี่เห็นไหมเริ่มหลุดแล้ว พี่จะวางเป็นอัพเป็นโคนันเพิ่มไปนะครับ ชึบแล้วก็อัพบูมา นี่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เอ่อเมื่อกี้พี่เล่นพลาดนิดนึง นี่นะครับพี่จะอัพเป็นประมาณขั้นนี้ไปเลยนะเอาชัวร์นะครับเดี๋ยวมันหลุดอีกนะครับแล้วก็ฟาร์มเงินเพิ่ม โอเค เอ่ออัพขั้นนี้ก็น่าจะประมาณประมาณนี้น่าจะไม่หลุดแล้วนะครับอ่ะนี่เลย ชึบ โอเค เอ่อ อ่ะเงินเด้งเว็บนี้พี่จะอัพโคนันตันไปเลยนะครับแล้วก็อัพเป็นปูม่าให้ตันนะครับ ทันไหมน่าจะตีทันอยู่นะครับอ่ะนี่ตีหมื่นเก้าแล้วนะครับอัพตันแล้วนะ อ่ะนี่นะครับเว็บนี้เราฟาร์มเงินเพิ่มก็ได้นะแต่เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับ น่าจะฟาร์มเงินเพิ่ม โอเคประมาณนี้นะครับจะมีมอนแอร์อาจจะหลุดนะครับให้เราปรับเจ้าโนดไอ เจ้าชื่ออะไรเนี่ย speed เอส นะครับให้ตีวิกเก็ตไปนะครับมันจะตีตัวแอร์นะ
What we do here is go back, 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 back.
แล้วก็ พี่อยากวางมินาโตะขอวางหน่อยแล้วกันนะครับชึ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 บอ่ะนี่ เอ่อใครไม่มีมินาโตะก็เอาตัวอื่นมาเล่นก็ได้นะครับแต่พี่เอามาเล่นขำๆนะเพราะพี่ชอบนะครับมันเท่ดีนะชึบเราจะหยุดฟาร์มเงินเว็บนี้นะครับแล้วก็วางเป็นโคนันเพิ่มไปนะครับชึบ โอเคเอาไปตันไปเลยนะครับ แล้วก็เราจะวางเจ้าหนวดดำตรงนี้นะครับนี่เลยชึบ นี่นะครับปรับทีลาสไปเลยนะครับ เรื่องออฟเพิ่มระยะเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับนี่ โอเคประมาณนี้เราก็น่าจะเล่นสบายนะครับตัวฟาร์มเงินให้ได้ประมาณนี้นะครับ ห้าตัวขั้นต่ำคือห้าตัวนะครับเอาให้ตันนะ เอ่อต่ำสุดก็คือสี่ตัวนะครับถ้าสี่ตัวนี้อาจจะทำให้มันหลุดได้แล้ว นี่นะครับ เอ่อตรงนี้ให้เราวางตัว buff damage ไปเลยก็ได้นะครับการมอนหลุดนะพอมอนหลุดปุ๊บเราจะได้ buff เลยนะครับมอนจะได้ไม่หลุดนะครับ นี่นะครับ เอ่อเรื่อง buff นี่พี่สอนไปแล้วนะครับลองดูในช่องพี่นะนี่นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าพี่สอนผ่านด่านนี้ละเอียดหรือเปล่านะครับ วิธีเล่นก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะครับทุกด่านเลยนะตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงด่านหกนะครับถึงพี่มาสอนผ่านด่านหกเออด่านหนึ่งก็เถอะแต่ว่าวิธีเล่นจะไม่ต่างกันมากนะครับ มอนจะเลือดอ่ามอนต่างที่ต่างกันเนี่ยที่เลือดมันต่างกันเนี่ยจะเป็นด่านบอสอย่างเดียวนะครับอ่ะ นี่ โอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามาถึงตรงนี้ได้ก็สบายแล้วนะครับเป็นชิวๆไปเลยนะครับ buff วนไปเลยนะครับ buff วนไปเลย buff วนไปเลยแบบวนไปเลย buff ไปเรื่อยๆครับ มอนที่ดูส่วนมากจะเป็นมอนแอร์นะครับ นี่อย่างเห็นอย่างที่เห็นเลยนะครับเพราะว่ามอนพื้นเนี่ยเจ้าคนนั้นเราตีทันนะครับ โอเค เงินที่เหลือนี่ก็อัพเป็นวางเป็นโคนันเพิ่มไปก็ได้นะครับชึบ เดี๋ยวแล้วก็อัพให้ตันไปนะครับจะได้ช่วยเคลียร์มอนแอร์มอนจาก ระยะไกลนะครับอ่ะนี่ใครจะเปลี่ยนมินาโตะเป็นเจ้าเอ่อ power มากัสหรือว่าเจ้าเมอร์ลินมาก็ได้นะครับเพิ่มระยะนะ อ่ะโอเค แค่นี้ buff บนพี่ก็ติดแล้วนะครับ เออร์วิน off bomb เนี่ยไม่จะเป็น off bomb ก็ได้นะครับไม่ต้องใช้ off bomb ก็ได้นะใช้เป็น ไม่ต้องใช้มาก็ได้นะครับแต่พี่ มีก็เลยใช้มานะครับ มานี้นะครับ โอเค นะครับก็ buff ไปเลยครับ ที่วางมินาโตะแล้วกันนะครับ ตรงนี้ไม่คุ้มนะ จริงคือ ไม่เป็นไรไม่ขายดีกว่า โอเคประมาณนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับก็วางเป็นโคนันเพิ่มไปก็ได้นะครับเดี๋ยววางเป็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะหลุด buff นะ น่าหลุดนะครับ buff มันจะประมาณนี้ เหมือนพี่บอกกับตัวเองอะ เอ่อเว็บสิบห้าแล้วว่าขายโคนันก็ได้นะฮะไอ้ขายโคนันอะไรนะขายบูม่าก็ได้นะครับโอเคบอสมาแล้วนะครับ แล้วก็สำคัญ buff อย่าหลุดนะครับ buff หลุดแพ้นะครับอ่ะอย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับ ชึบประมาณนี้นะครับ เงินเหลือก็วางโคนันไปนะครับโคนันยิ่งเยอะยิ่งเล่นง่ายนะครับ ชึบชึบชึบนี่นะครับ โอเค นี่ครับตัววิ่งหลุดมานะครับอันนี้ระวังด้วยนะ ตัววิ่งหลุดเข้าบ้านก็แพ้เหมือนกันนะครับ สำคัญนะครับ buff อย่าหลุดนะครับ เนี่ยตัวแอร์เลือดเป็นหมื่นเลยนะใครจะวางเป็น space เพิ่มก็ได้นะครับ วางเผื่อมอนแอร์หลุดนะครับ โอเค ชึบ ไปตีคลิกโดนมอนอีก ชึบ ถ่ายเป็นเจ้ามิโตะแล้วกันแล้วก็วางอัพเอสเพิ่มอ่ะนี่นะครับ อัพเอสหลายๆเออวางเอสหลายๆตัวไม่แย่นะครับเพราะว่าเราจะสามารถ ช่วยการมอนแอร์หลุดได้นะครับเผื่อมอนแอร์บินมาแล้วหลุดนะครับ นี่นะครับก็ปรับตัวนี้เป็น wicked ไปก็ได้นะครับแล้วปรับตัวนี้เป็น strong ประมาณนี้นะครับข้อเสียของการใช้ S นะครับเราจะจำเป็นต้องโฟกัสเรื่องการปรับการโจมตีนะคือว่ามอนแอร์มันบินมาเยอะๆเนี่ยแล้ว S มันเลือกตีไม่ถูกนะครับเราปรับ strong ไหมแล้วมีมอนตัวพื้นมาซ้อนเนี่ยเราจะมันจะทำให้มอนหลุดนะครับประมาณนี้แล้วพี่จะวางเจ้า มินาโตะเพิ่มนะครับมันเท่นะมันเท่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับมินาโตะนะครับไม่ใช่ key หลักนะครับ key หลักอย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับคือห้าตัวนะครับจะเป็นเจ้า ห้าตัวหลังนี้นะครับจะเป็นโคนันเอสแล้วก็หนวดดำรูบินจะเป็นมูบ้านะครับนะครับ พี่พี่เน้นย้ำเน้นย้ำหลายรอบแล้วนะครับ ว่าให้ดูคลิปให้จบนะครับ แล้วค่อยมา <laughs> พิมพ์ถามนะครับว่า ใช้ตัวไหนได้ไหมไม่มีตัวนี้ได้ไหมนะครับ บางคนก็ยังพิมพ์มาถามนะพี่ก็งงนะครับ โอเคเอสตีไหวนะครับ ตีแปดพันเจ็ดไหวนะครับ มันเผา มันเผาเหมือนกันนะ ตีติดเผานะครับ เออ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้า S เรา S ข้างหลังนะเราไม่ต้องใช้นะ ก็ขายไปเลยก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หนวดดำอย่าเพิ่งขายนะครับ รอมันตี slow boss นะครับ แล้วค่อยขายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้นะ โอเคมาถึงตอนนี้นะครับบอสเอ่อเลือดเหลือประมาณสามล้านหกนะครับ ตรงนี้นะ อ่าอันนี้พี่มั่นใจว่าตีทันหรือเปล่านะครับ อันนี้คือพี่ทดลองผ่านมาแล้วนะ น่าจะทันอยู่นะครับนี่นะ เอ่อ buff อย่าหลุดนะครับ แล้วก็เรื่องอัปเดตมาใหม่เนี่ยมีเรื่องหลอดหลอดไอ้นี่มาด้วยนะ หลอดบอก cooldown skill นะครับว่า เอ่อเท่าไหร่เท่าไหร่ เหลือกี่นาทีที่เราเหลือกี่วินาทีที่เราจะสามารถกด skill ได้อีกรอบนะครับจะทำให้เรา buff ไม่หลุดนะครับ แล้วก็สามารถ buff ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเราจะรู้ว่า buff หมดตอนไหนนะครับนี่เลย ตีทันนะตีทันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่เลย น่าจะผ่านแล้วนะครับ นี่ ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีผ่านด่านใหม่ แล้วก็วิธีไม่ใช่วิธีสิสรุปอัปเดตทั้งหมดนะครับ ถ้าพี่ขาดตกบกพร่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องพลุนะครับ เรื่องพลุที่เราสามารถได้จากโหมดทุกโหมดนะครับใน map นะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าไทออลได้หรือเปล่านะครับ แต่ใน story พี่ได้นะครับ แล้วก็ได้ใน Infinity กับโหมดฟาร์มเนี่ยพี่ได้มาแล้วนะครับ พี่จำไม่ได้ว่าพี่ลงโหมดฟาร์มได้หรือว่าลงใน Infinity ได้นะครับ แต่น่าจะเป็น Infinity นะครับโหมดฟาร์มไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับประมาณนี้เลยนะครับ เรื่องพลุเนี่ย เขาจะมีบอกไว้นะครับว่า พลุมีชื่อว่าอะไรนะครับบอกกับว่า ตัวแรกตัวรับสุดในพลุเนี่ยสุ่มเวลาเราเปิดพลุเราจะได้เป็นสุ่มตัวละครนะครับ แล้วก็ตัวที่แรงที่สุดในพลุก็คือเป็น Water Goddess นะครับ หรือว่าเจ้า พี่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าชื่ออควาหรือเปล่าในเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ เห็นไหมจะมีอยู่แค่ห้าตัวในเกมนะครับอ่ะนี่นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เจ้าเครื่องกรองน้ำหรือเปล่าเขาเรียกกันนะครับประมาณนี้เลย สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ